มึงซื้อชุดแบบเดียวมาใส่กับพวกกูแล้วก็เต้นในเกียร์โคตรเท่เลย
ได้ได้เดี๋ยวคราวหน้า
จะได้โดดอย่างวะ
ไปเลยลงไปเลย
ไป
สองหนึ่งโดด
รอบนี้ก็ ใจเย็นๆอย่ารีบ เดี๋ยวตายหมู่
พยายามเกาะกลุ่มกันไว้ regroup มันจะได้ง่ายๆนิดนึง
อืม
กลางกันเร็วเนาะ
มันเรียก regroup มันจะได้สะดวก
ใช่ ท่านแนะนำนะ รีบขึ้นชั้นสองแล้วปล่อยให้ชั้นหนึ่งมันตีกันไปก่อนเก็บปืนให้เรียบร้อยแล้วค่อยสู้
มีแต่ปืนสองกระบอก
ร้อยตายหนึ่ง
โอ้ยยิงกันสะบัดกูไม่มีปืนเลยคันนี้ บ้านนั้นคนอยู่ไหม
ตายสอง
เดี๋ยวกูจะไป
ระวังนะเว้ย
โอ้ยกูโดน
ล้ม
เดี๋ยวกูจะไป regroup เดี๋ยวกูจะไป regroup ใครอยู่ใกล้สุดกูสุดวะตอนนี้
กู
เนี่ยเนาะ
กำลัง
เดี๋ยวกูจะไป regroup
อยู่ใกล้
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย ออกยังไงเนี่ยไม่เหมือนมึงเลย
บ้านนี้ออกไม่ได้บ้านนี้ประตูมันเล็ก
ใช่
เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้เออนั่นแหละเปิดประตูไปเลยเดี๋ยวเข้าไปในบ้านเอา
แล้วระเบิดให้นะ
เข้าบ้าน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 ดีกว่าเข้าบ้านดีกว่า โอเคโอเค โอเคป่ะในนี้ก็ได้
เดี๋ยวกูติดอะไรเนี่ย
กูออกมามันไม่มีปืนสักกระบอกเลยบ้านหลังนั้น
เดี๋ยวกูยาให้แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ไง AK
มีปืนอะไร
เอา AK ก็บอกแล้วไปใช้ก่อน โอเคนะ
มีกระสุนเปล่า
กูมีกูมีอ่ะให้ มีตั้ง24นัดเอาไปเลย
เฮ้ยเอ้ยกูโดนลุมไม่มีกระสุนกูไม่มีปืน
เอา
เนม ใครไปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ทีละคนทีละคน
โอ้ความใจเย็นๆนี่
กูไม่มีปืน
ทีละคนทีละคน เดี๋ยวได้ทุกคนได้ทุกคน
กูหลอก
ไอ้กระสุนหมดหมดเลยไอ้กระสุนหมดทุกกระบอก ไอ้สัสเลย มีแต่ปืนพก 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 เล่นอะไรเล่นอะไรจับไปเลย
เกมแบบมีคอนเทนต์ ชุบก่อนชุบกูก่อน
เรียบร้อยลบลบคู่
ชุบกูก่อน กูก่อนชุบกูก่อน
มีคนกำลังเดินมาหากู
โอ้บ้าน
มีคนกำลังเดินมาหากู
นั่น
อ้าว ไหนมันอยู่ไหน
เอาละกูต้องใช้อูซี่แล้วตอนนี้
แย่แล้ว
อูซี่พยองเดช
กระสุนเหลือ2 นัด ทำไมรอบนี้มัน ดูแปลกๆวะ มันดูเหนื่อยๆแปลก
ทรหดรอบนี้ กูยังไม่ได้ฆ่าใครตอนนี้มันตัวเขาฆ่ากระจุย
ๆอยากได้กระสุนส้มอ่ะมีไหม
กูใช้ VSS อยู่แป๊บนึงเดี๋ยว
ไปนี่ไปนี่ มี
เอาไว้ตอดเขา
กูมีแค่16 นัดเองอะตอนเนี้ย
ข้างหน้ามีคนอะ ระวังเถอะ
โอเคแป๊บนึง
เดี๋ยวเอาเลยสนุกสนุกมึงขับรถไปขับรถไปเลยบูเลยกระสุนมีเท่าไหร่เอาเท่านั้น เชื่อกูสนุก
แต่เย็น
บูเลยบูเลย
ๆรู้ว่าว่างเดี๋ยวกูไปชุบแป๊บนึง
นี่ในข้างหน้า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 มีคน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 นี่คน นี่คนนี่คน
อยู่ไหนช่วย mark ด้วยเดี๋ยวได้ช่วยง่าย
ข้างหน้านี้ตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้าน บ้านทาง9 นาฬิกา9 นาฬิกาหันไปทาง9 นาฬิกาดิเว้ย9 นาฬิกา9 นาฬิกาไม่ใช่นี่
อย่าบอกเราบ้านกู
ข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มี
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
เน้นตรงไปก่อน เชื่อกูเชื่อกูตรงนั่นแหละข้างหน้าเลย
อย่าลืม โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
เจอใช่ไหม
เอา VS ต่อเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
เน้นไปทางแล้วไปทางซ้าย
เนี่ยมันอยู่แถวๆเนี้ย
ทางซ้ายทางซ้ายเน้นไปทางซ้ายเน้นทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย นั่นแหละมันอยู่ตรงหมอกเน้นระวังนะคนคนคน
โอ้โหกระซิบข้างหูเลยเนี่ย
โอ้โห
มึงกระซิบข้างหูเลยดีกว่าแกจริง
เน้น นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเน้นในหมอกในหมอก ในหมอก ในหมอก12 นาฬิกา ระวังระวังทิศ12 นาฬิกามีหมอก ไอเงียไปไหนไอเงียไปไหนใช่ใช่ตรงนั้นแหละระวังระวังระวัง
ตรงเนี้ยเหรอ
กูเป็นผู้สังเกตการณ์ให้แล้ว
ไหนวะ
ระวังระวังเน้นตรงนั้นอาจจะมีคนไปได้
mark จุดให้กูหน่อยกูได้ช่วยยิง
ว่าจะมีแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
หลังนั้นเหรอกูใช้ scope อยู่ไม่เป็นไร
เน้นได้ยินเสียงเน้นได้ยินเสียงเท้า เสียงเท้าใครวะไอ้เหนียว
ไม่ใช่ไม่ใช่กูอยู่ข้างบน ไม่ใช่กูแน่นอน
นี่นี่
เรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยคน
เรียบร้อย
ไอ้เฉลยมันถือมันตรงนี้พอดีเลย
ไอ้นี่ ไอ้เน้มไปย่อพอดีเรียบร้อยเลย เรียบร้อย
เสียดาย
เจ็บเจ็บไปแล้วหนึ่ง
<laughs> อันนี้ก็เอะ เนี่ยตรงที่กูตายอ่ะมีคนอยู่อะไม่รู้ว่าได้เห็นไหม
ไม่เห็นมึงเดินเข้ามุมไปกูทำอะไรไม่ได้
เนี่ยมันชอบตกใจแล้ว
ต้องลงไปแล้วแหละ
มันชอบตกใจมันเข้ามุม
โอ้เออเจี๊ยบอยู่ดีกูตกใจจริงอยู่ดีมาโผล่ข้างงั้น
ไหนวะ
เสียงปืนด้วยเถอะเนี่ย ได้ยินเสียง เนี่ยขึ้นบ้านก่อน ขึ้นบนบ้านขึ้นบนบ้าน
สรุปอยู่บนบ้าน
เผลอๆวิ่งลัดเลาะไปแล้วเนี่ย
ถ้าบอทมันไม่ยิงซ้ำแต่ถ้าคนน่ะยิงซ้ำไง
ใช่คนเฮ้ย
ใช่
อย่ายิงกูอย่ายิงกู
นั่นแหละ อยู่ข้างล่างกันแหละ
อยู่ไหนอะ
<laughs> มันอยู่ข้างล่างเลยอะ
กูรู้อยู่ข้างล่างอยู่ไหน
เปิดหน้าต่าง
อะ9 นาฬิกาเนี่ย
เสียงมัน
เสียงมันอยู่ข้างๆอะ
เสียงข้าง
เนี่ยทางขวา ทางขวาทางขวา
ๆเออเสียงอยู่ เสียงอยู่ขวามือฮะ จะไปเลยเหรอ
ไม่เนี่ยมันไม่เน้นปะทะแล้ว หนีก่อน เน้นปะทะก่อน
มันไม่อยู่ในบ้านนะไอ้พวกนั้นมันอยู่ข้างนอกบ้านหมดเลย
ตอนนี้มันไม่ฟาร์มแล้ว ตอนนี้เสียงมันอยู่ทางขวาเนี่ย ระวังหน่อย
เหรอ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยสปอเฮ้ยเจ้าเฮ้ยปอ
อืม เสียงลำโพง เสียงลำโพงมันสลาวมันก็เลยไอ้นั่นง่ายหน่อย มันก็เลยแยกเสียงง่าย
ไม่ ไม่กูใส่หูฟังกูพอได้ยินอยู่ว่ามันมาจากซ้ายจากขวา
เออ มันก็เลยแยกเสียงง่ายนิดนึง
เป็นไงครับเนี่ย
ชิบหาย ชิบหายแล้วเนี่ย
ต้องหารถหนีไว้เนี่ยต้องหารถหนีไปชุบที่อื่น
อ่ะช่วย mark หน่อยช่วย
เนี่ย
mark จุดชุบหน่อยดิ
ชุบที่เนี่ย เนี่ยต้องหารถหนีแล้วไปที่นี่เลย
เนี่ย
อืมแต่ต้องหารถ
ไม่มี
โอ้แล้ววิ่งเข้ากระตามมันก็ไม่มีรถสิต้องวิ่งออกถนนหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูพยายาม ไม่ ออกจากจุดปะทะก่อน
เร็วตอนนี้ชุบได้อีก5คนเท่านั้นนะ
เอ้ยกูกำลังไป หารถอยู่
เนี่ยขึ้นถนนได้เลยตรงเนี้ยไม่น่าจะพ้นจุดปะทะแล้วล่ะ
อืมคนจุดปะทะ
อืม
สักพักแม่งขับรถมาพร้อมตี้หนึ่ง
เฮ้ยคิดมากนะไปข้างหน้ามีคนป่ะนะ
นั่นรถเปล่าวะใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหแล้ว
เนี่ยพยายามช่วยหา
โอ้โหกลางถนนอย่างนี้กูตายดิ
โอ้โหมันทำอะไรไม่ได้หรอกวะมันยังไงก็ต้องไป เพราะเราจุดประสงค์ก็ต้องหารีบหารถอะดิ
ใช่
ตึ้ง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  โอ้เข้าห้องน้ำกว่าจะถึง
ไป มึงรอกูยาวๆเลยกูพยายามไปอยู่ มอไซค์ไม่มีกูด้วย ฉันต้องทำยังไง เอาแล้ว งานปวดหัวอีกแล้ว เอ้ย เด็กเด็กช่างกูสองคนแม่งไปตายกันคู่เลย
กูโดนคนยิงเว้ย
เออ มึงปล่อยให้เมดเปราะบางรถ มีคนไหม อ่ารถขับไม่ได้ รถเสีย เฮ้ยข้างในมีรถ ใช้ได้ไหม
รถเสียมันเดิน
ไม่ได้รถพังโอ้ย
แล้วรอบนี้มันขาดแคลนรถว่ะ
รถอยู่ไหน ริบบิ้นนั่นใช่รถไหม ไม่รู้ โอเคเจอรถแล้ว
เสียงอะไรวะจี๊ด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 
อ่ะ
เครื่องใกล้หมด
เครื่องใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วดิ
อ๋ออยู่ในวงอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
อ๋อโดนวงบีบ
ไอ้กูเก็บอะไรไปเยอะแยะวะเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนแป๊บนึง เย้
โอ้ ไอ ไอ้นั่นมันอันสุดท้ายเลยนี่หว่า
กำลังไป
ที่พอจะชุบนะ
ใช่
ไม่น่าชุบทันแล้วล่ะเพราะว่ามันเหลืออีกแค่4คนอะแล้ววงเล็กอะรอบเนี้ยถ้าเกิดชุบได้อะหาของยากอยู่ดีอะ
นอกจากข้าง นอกจากข้างบนข้างบนเป็นไอ้นั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เนี่ยไปตรงนี้เลย
ตัวไหน
เนี่ย ที่ mark อะ
โอเค
มีมึงมีเวลาอีกประมาณ12วิอะจะทันหรือเปล่าไม่รู้
ทัน
แต่พวกถึงให้มึงทันอะกูลงไปกูก็มีโอกาสตายเพราะว่าแม่งไม่มีที่เก็บของละ
จะช่วยมึงให้ได้ อ้าวทางตันแป๊บนึงอ้อมก่อน กูช่วยมึงให้ได้
งั้น เราจะชุบหรือว่าให้เนี่ยเล่นไปเลยดีวะเพราะว่าโอกาสมันเสี่ยงแล้วอะวงมันเป็นวงเล็กแล้วเนี่ย ชุบดีไหมวะ
โอ้โหยิงกันสนั่นเลยข้างบน
เราไปมึงจะไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวขวางกู
มึงเลี้ยวดิ มึงเลี้ยวมึงเลี้ยวเออที่ชุบมันอยู่ทางซ้ายมึง
ผมว่ามา บ้านของตะวัน เป็นสด
มึงไม่ต้องชุบแล้วเนี่ยมึงไปเล่นเลย
พอ
โอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอเนี่ยมาหลงผิดเหมือนกันเลย ขับรถมา
ขาแดงวะไม่แดงหรอก
มาเลย
ขาแดงไม่แดง
ไม่เจ๊ทำไมอะไปทำอะไรมา
แสบไง ก็วิ่งอ้อมทางนี้ไปลงถนนใหญ่ขากลับก็ลงไม่ผ่าน
โอ้โหมึง
อืม
กูว่าแล้วทำไมมันไกลจังวะ
10 กิโล
ดูผิดอันอ่ะอุ้ยตรงนั้นไม่ได้แล้ว
เออ ไม่ทันแล้ว
ต้องไปนู่นแล้ว
เนี่ยมึงไปเถอะไปเถอะมึงเล่นเลยมึงไม่ต้องมึงไม่ต้อง
อืม แต่เผื่อตรงนู้นก็ไม่ทัน
เล่นกี่ตอนแล้วนะ
ไปสองตาแล้ว
ไม่ต้องชุบแล้วเล่นเลย
ไม่เอาเนี่ยมึงมีมึงกับกูเนี่ยอยู่เห็นไหมมีทั้งเนี่ยทั้งเนี่ยสองคนเนี่ย
ก็จะ
เหมือนเก็บ dog tag เพื่อติดตัวไว้อะตอนเนี้ย
เออ เอาพวกกูไปถึงฝั่งฝันด้วย
กูเก็บ dog tag พวกมึงไว้อยู่ไม่ต้องห่วง กูจะเอา
เอากูไปเอากูอันนี้ไปถึงฝั่งฝัน
กูจะเอา ที่20มาให้ได้ อันดับที่20เป็นของเราเฮ้ยใจเย็น นั่นไง
ไม่แม่เดี๋ยวคุณบินแล้ว ไอเนี่ยครับ
โอ้ ไปกับขี่ซื้อมาพอแบง
ไม่ได้ซื้อไปขี่ปล้นมา
นี่เนี่ย
ไม่รู้ปล้นจากใครมาก็ไม่รู้
โอนไป ดูที่ร้อนอ่ะมอไซค์อ่ะน้ำแทบดัน
เอ้า วันนี้ขี่ตามจุดมาเหรอจุดนี้มันไม่มีเที่ยนั่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ แล้วก็ขี่ตามจุด
ผิดแล้ว
ขี่ผิดจุดด้วย
ไอไอ้นักจุดตรงนี้
ใครไป mark ตรงนู้นน่ะกูก็ขับตามจุดอะชิบหาย
มันมา ตรงไหน
นู่น
ไกลสัตว์
จุดสามอยู่นู้นกูก็งงว่าทำไม ไฟกูก็งงมันไปไปแปลกๆวะ นู่นจุดอยู่นู่น
เนี่ย
ที่นี่
รถมีคนมีคน
ขับแล้วทั้งบินไปนะ
ดิฟดิฟไม่โดนไม่โดนกูหรอก
อืม
กูเห็นมึงนะ
เนี่ยตรงหินเห็นปะ
กูเห็นกูเห็นกูเห็น ขอกระบังก่อนจุ๊บ เฮ้ยรถวิ่งเอง
เนี่ย ในบ้านก็มีคนนะเว้ยเนี่ย
รถวิ่งเองรถวิ่งเองได้
ในบ้านก็มีคนนะ
พยายามอยู่พยายามอยู่ ล้ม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 
มีคนมาตามตูดมันแล้ว เนี่ยมึงเอารถไปเหยียบทับเลย
ขี่รถไปเลย
มันมีสองคนเลยนี่ เปลี่ยนมุมยิงเปลี่ยนมุมยิง เฮ้ยจุ๊บ เดี๋ยวขี่รถไหล อย่าแค่เล่นเล่นแบบมือโปรรู้จักไหม อะไรยิงกูยิงกูไปแล้ว
ไม่โผล่แล้วไม่โผล่แล้ว
สองทางเยอะเกินมันเยอะเกิน โอ้กูอุตส่าห์ไปดู pro player เขาเล่นกัน
อันนี้ไม่โปรอันนี้โป
อ่ะ อ่ะพวกมึงเชิญยิงกันไปเลยแป๊บหนึ่งนะ
player แล้ว
โอเคมากูพร้อมแล้ว
มันเห็นกันมันเห็นกันเองแล้ว อยู่ในบ้านเนาะ
ใช่ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมันโอ้โหอ้อมซ้ายขวาเลยสัตว์เอ้ย
เอา โดนยิงเนี่ย รถจะพังเงี้ยว
ไม่ต้องห่วง
เนี่ยเหยียบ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 
แงบ
เรียบร้อย อย่างน้อยก็ได้
<laughs>
ชุบมือเปิบนี่หว่า
มาเก็บคิวเว้ย
ไอเนี่ยมันชุบมือเปิบ
ทำยังไงวะกูเหลืออยู่คนเดียว อย่างน้อยกูได้แต้มวะ
สุดยอดเลยเนี่ย ไอ้เฟิร์สมาเข้ามาอะ
เฟิร์สมันไอ้นั่นไปแล้วมันไปเอาน้ำ